แล้วฉันก็ได้รู้จักดอกไม้อีต้นนั้น ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ได้รู้ว่ามันคือดอกกุหลาบ ได้รู้ว่าบนโลกของขุนน้อยน่ะ แต่ดั้งแต่เดิมมีดอกไม้ธรรมดาธรรมดาอีพันธุ์ที่มีกลีบชั้นเดียวขึ้นอยู่หลายต้นเหมือนกัน แต่ต้นมันเล็ก ไม่เปลืองเนื้อที่ไม่รบกวนใคร มันงอกในตอนเช้า แล้วพอตกตอนเย็นมันก็เหี่ยวหยุดลงไปพร้อมกับแสงตะวัน ส่วนดอกกุหลาบอีต้นนี้น่ะ ไม่มีใครรู้ว่ามันงอกขึ้นมาได้ยังไง แล้วเม็ดมันมาจากไหน พออยู่ๆมันก็งอกขึ้นมา แต่แม้จะไม่รู้ที่มา ขุนน้อยก็เอาใจใส่ต้นไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่อย่างดี เพราะเขาสังเกตเห็นว่าหนอของมันอ่ะต่างจากหนอของต้นไม้อื่นๆ มันอาจจะเป็นต้นงาวยักษ์พันไหมก็ได้ มันงามอยู่พักหนึ่งแล้วมันก็หยุด และที่มันหยุดก็ไม่ใช่อะไร เป็นเพราะมันเตรียมจะพัฒนาการไปอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเอง ขุนน้อยเฝ้าดูตะปุ่มเล็กๆที่มันค่อยๆงอกออกมาแทนใบอย่างใจจดใจจ่อ เขานึกอยู่ในใจว่าตะปุ่มน้อยๆเนี่ยมันจะแตกออกมาเป็นอะไรเนาะ แต่แม้ว่ามันจะแตกออกมาเป็นอะไรก็ตาม มันจะต้องเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆเลย ขุนน้อยเฝ้ามองอย่างใจจดใจจ่อ แต่ตะปุ่มที่หวามันก็ไม่ไปยังไงสักที ได้แต่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โธ่ทางก็ดอกไม้น่ะมันใช้เวลาพัดแป้งทาหน้าไม่แล้วสักทีเลยอัน เธอเลือกสีสันอย่างพิถีพิถัน เธอกำลังแต่งตัว เธอวางกลีบอย่างพอดีละเอียดละออ ไม่ยู่ยี่อย่างก็ดอกงอนไก่ เธอรักสวยรักงาม เพราะงี้เธอจึงไม่บานในทันทีทันใด เธอจะบานอวดสายตาก็ต่อเมื่อเธองามพร้อมแล้วเท่านั้น แล้วก็หลายวันเลยแหละที่ดอกไม้อะใช้เวลาในการแต่งตัว จนกระทั่งเช้ามืดของวันหนึ่ง เธอถึงได้แย้มกลีบบานปรากฏโฉมให้ขุนน้อยได้เห็นเธออย่างเต็มตา แต่ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในการเตรียมตัวมาตั้งหลายวัน ดอกไม้อะก็ดูๆเหมือนจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เพราะเธอพูดด้วยแล้วก็ห่าวไปด้วยว่า ขอโทษ ฉันยังไม่ตื่นดีเลย ยังหวงอยู่ ไอ้ผมแล้วก็ยังไม่ได้หวีเลยจ้ะ แต่เพียงเท่านี้ขุนน้อยที่ติดตามพัฒนาการของดอกไม้มาโดยตลอด ก็ยังอดกลั้นความรู้สึกปลาบปลื้มหลงไหลในตัวดอกไม้เอาไว้ไม่ได้เลย เธอ นี่เธอสวยอะไรขนาดนี้แล้วนี่ จริงแค่น่ะ ดอกไม้ถาม แล้วก็พูดขึ้นมาอีกหน่อยว่า แล้วฉันน่ะก็เกิดมาพร้อมกับดวงตะวันที่ขึ้นพอดีเลยนะ จากคำพูด ขุนน้อยรู้ทันทีเลยว่าดอกไม้ดอกนี้นี่ ค่อนข้างจะทะนงตนนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะถึงยังไงดอกไม้ก็สวยจับใจพอให้อภัยได้ นี่นี่ ถึงเวลาอาหารเช้าของฉันแล้วนะ ดอกไม้บอกกับขุนน้อย แล้วเธอจะกรุณาฉันมั่งมั้นี่ พอหายงงจากกิริยาของดอกไม้ ขุนน้อยก็รีบไปหากระปังมาตักน้ำรดดอกไม้สนองความต้องการของเธอทันที แล้วจากความหลงตนแล้วก็แสนจะขี้งอนของดอกไม้ ขุนน้อยก็ต้องพลอยลำบากยักใจไปด้วยอย่างคาดไม่ถึง อย่างเช่นนี้วันหนึ่ง เมื่อขุนน้อยคุยถึงเรื่องหนามที่เรียวเล็ก แล้วก็อันตรายที่มีอยู่รอบด้าน ดอกไม้ก็คุยสวนขึ้นมาทันทีเลยว่า ต่อให้เสือฉันก็ไม่กลัว ให้มันมาได้เลย ให้มันกางเล็บมาด้วยก็ยังได้ บนโลกของฉันนะไม่มีเสือหรอก ขุนน้อยแยง หรือถึงจะมีเสือก็ไม่กินดอกไม้ใบหญ้าหรอก เอ้า ก็ฉันไม่ได้เป็นหญ้านี่ ดอกไม้กล่าวอย่างมึนตึง จนขุนน้อยต้องพูดต่อว่า ขอโทษขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ฉันไม่กลัวเสือแม้แต่นิดเดียว หรือถ้าฉันจะกลัว ฉันกลัวลมมากกว่า เออ แล้วนี่เธอจะไม่มีม่านหรืออะไรไว้สำหรับกั้นลมให้ฉันมั่งกาย เอ้า เธอเกลียดแล้วก็กลัวลมแล้วนี่ พูดจบ ขุนน้อยก็แอบนึกอยู่ในใจต่อไปว่า แม่ ฉันบอบบางซะจริงๆนะเหรอเว้ย ขุนน้อยตั้งข้อสังเกตว่าดอกไม้ดอกนี้นี่ ชักจะวุ่นวายมากเข้าไปทุกทีทุกที ตอนเย็นๆน่ะ เธอหาผ้าอินนวมมาให้ฉันด้วยนะ เพราะว่าโลกของเธอน่ะเน่าแท้ๆเลย ทำเลมันไม่เหมาะ สู่อีบ่อนเดิมของฉันก็ไม่ได้ พูดจบ ดอกไม้ก็หยุดแค่นั้น เพราะเธอนึกขึ้นมาได้ว่า จริงๆแล้ว อีตอนที่เธอมาน่ะ เธอมาในสภาพของเม็ด เธอไม่ได้รู้จักโลกอื่นๆหรอก เธอคุยไปงั้นเอง เธอทำเป็นกระถางไอ <coughs> แก้เขินสองสามที เมื่อเห็นว่าตัวเองขี้ปดแล้วก็คนอื่นจับได้ แล้วจากนั้นก็หันเหไปเรื่องอื่นต่อว่า เอ้า แล้วเรื่องม่านกั้นลมอะ เธอจะมีมั้ยนี่ จ้าจ้า ฉันกำลังจะไปหาจ้า แต่ฉันเห็นเธอกำลังพูด ก็เลยอยู่ฟัง จากคำพูดของขุนน้อย ดอกไม้หญิงแกล้งไอนักขึ้น <coughs> เพื่อให้ขุนน้อยรู้สึกผิด เพราะอย่างนี้ขุนน้อยจึงเริ่มระแวงดอกไม้แบบไม่ค่อยจะไว้ใจเธอหน่อยๆ ทั้งๆที่เขารักและก็หวังดีต่อเธอ ขุนน้อยรู้สึกเป็นทุกข์ เพราะเขาไปใส่ใจต่อคำพูดที่ไม่ได้เรื่องได้ราวของดอกไม้มากเกินไป ไอ้หนูไม่ควรจะไปใส่ใจฟังเธอมากเลย ขุนน้อยสารภาพกับฉันในวันหนึ่ง เราไม่ควรฟังเรื่องที่ดอกไม้บ่น เราควรแต่ดูแล้วก็หอมมันเท่านั้น จริงๆแล้วดอกกุหลาบน่ะ มันทำให้โลกของฉันน่ะหอมกุ้มไปหมดเลยเนอะ แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกปลาบปลื้มหรือเบิกบานไปกับมันสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องเขี้ยวเรื่องเล็บของเสือน่ะ มันยังคอยมารบกวนทำให้ไอ้หนูกังวลอยู่ ขุนน้อยเหลาความในใจต่อไปว่า ไอ้หนูไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรต่อมีอะไรของดอกไม้เลย ไอ้หนูน่าจะมองเห็นความนุ่มนวลน่ารักที่แฝงอยู่ในความเจ้าเล่ห์ของเธอ จริงๆแล้ว ไอ้หนูไม่ควรหนีเธอมาเลย ไอ้หนูควรจะอยู่สู้หน้า แล้วก็ค้นหาความอ่อนหวานที่สอนอยู่ภายใต้มายาของเธอ จริงๆแล้วดอกไม้ก็มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายๆอย่างนี้แหละ แต่ไอ้หนูก็เป็นแค่เด็กน้อย แล้วก็อ่อนหัดเกินกว่าที่จะรู้จักรักเธอเสียมั้ง จึงได้ตัดสินใจหนีเธอมานี่นี่